จากที่น้องทรายแบบ ลงโคลนเพิ่งเสร็จเนาะ อันนี้ลงโคลนเพิ่งเสร็จอีกหนึ่งวันแล้ว วางแล้วเนาะ อันนี้แม่ แล้วก็น้าบัวอี้ แล้วก็น้าเมยอยู่นู่นนะ ไก่จากที่ลงโคลนเพิ่งเสร็จนี่แบบ มากินอาหารนะ วางอาหารให้ ตอนนี้อากาศร้อนมาก อาหารมันแห้งหมดเลย หลังจากที่แบบไม่แห้งนะ อากาศร้อนเกิน ขนาดหน้าหนาวอากาศยังร้อนขนาดนี้ เดี๋ยวหน้าร้อนนี่จะเป็นยังไงไม่รู้นะ น้องทรายดู เอากล้องให้กับกล้องเหรอ ไปดูข้างหน้าดีกว่า นี่หาง ดูดิ มอมแมมมากเลย ดู ดินยังติดอยู่เลยเนาะ ติดอยู่เลย หัวกว้างอะ ปกติมันจะมาตีกล้องเราเนาะ ถ่าย ขนาดผมถ่าย คนถ่ายทุกวันเนี่ยมันไม่ค่อยชอบนะ ตีกล้องตีอะไรไปทั่วเนาะ นี่ดูดิ ขนาดผมไม่ให้กินกล้วยทุกวันเนี่ย มันยังไม่ชอบผมเลย คนที่ไม่ให้กินกล้วยมันชอบ แต่ว่ามันไม่ชอบผม เป็นอะไรไม่รู้อะ ดู เดี๋ยวลองถ่ายให้ดู ว่าเป็นอะไร เด ขยะเท้าแล้ว ถ้าไปโกรธนะ โกรธใหญ่เลย ถ้ามันเดินมาเดินแบบใกล้ๆ ใกล้ๆ ทำได้ ถึงมือ เหมือนกับโกสา ถ้ามันถึงมือแล้วนะ มันชนเลยนะ ตอนคลิปตรงนั้นนะที่ผมลงให้เพื่อนๆ ในตอนนั้นใน YouTube เนาะ ก็ดูอยู่ คลิปสั้นเนาะ อันนั้นนะ ไม่ชอบ ไม่ชอบให้ถ่ายนะ มันรู้ตัว มันรู้ตัวมากเลยนะ มันไม่ชอบให้ถ่าย ถ้าถ่ายรูปเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าแบบเนี่ยเคสสีขาวของผมเนาะ มันเห็นแล้วเนี่ยแบบ มานั้นเลย เห็นแล้วมันไม่ชอบทันทีเลยอะ ดูมันง่วงมาก มาใกล้ๆ แล้ว ถ้ามันมาใกล้นิดนึงนิดนึงเนี่ยมันชนเลย ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ นี่แม่ หัวแม่มันโนเนาะ โนไม่รู้เป็นอะไรนะ ไม่รู้มันเป็นอันนั้นหรือเปล่าวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ผมไม่รู้แล้วเขาเรียกว่าอะไร ที่มันมีอะไร ที่มันมีอะไรนะ มันเหมือนกับสิว ไม่ใช่สิวอะ มันเขาเรียกว่ายังไงวะ ผมไม่รู้นะ แต่น้องทรายนี่เราตามติดขอบสนามทุกวัน เดี๋ยวมาละ ถ้าอย่างนี้เนี่ยอันตรายแล้วนะ มันมานิดนึง นิดนึง นิดนึง มันขยับมานิดนึงแล้วไปชนเลย ไม่ระวังตัวนะ ต้องระวังตัวทุกเมื่อ มากับเขานี่ต้องระวังตัวทุกเมื่อนะ ไม่ระวังเดี๋ยวก็ตี เดี๋ยวก็ชนไปเลยนะ นี่เราถอยดีกว่าเนาะ ถอยมาดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ เฮ้ย มันสวยดีว่ะ ดูนี่นี่ ตัวอ้วนกลมแล้วนะ กินเก่งแล้วตอนนี้ กินเริ่มเก่งแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆ เดี๋ยวไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ดูวันละคลิป วันละคลิป